ดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับรุ้งจ้าวันนี้พามาชมนะคะ เด็กๆโรงเรียนบ้านดงมันทำขนมนะคะ ดอกจอกแล้วก็ขนมดอกบัวหรือขนมฝักบัวนะคะ ซึ่งเป็นขนมโบราณที่ใช้
สวยมากเลย
ในพิธีแสนโดนตานะคะ ซึ่งเป็น
นี่ไงพูดถึงมาเลยตายยากเนาะ
ประเพณี
มันจุ่มมิดอ่ะ
โบราณนะคะ สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ การทำขนมดอกบัวหรือขนมฝักบัว แล้วก็อันนี้จะเป็นขนมดอกจอกนะคะ ซึ่งวันนี้ ทางโรงเรียนนะคะ ได้ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีโบราณนะคะ สอนให้เด็กๆได้เรียนรู้การห่อขนมนะคะ ขนมกล้วยนะคะ แล้วก็ขนมดอกจอก
มันไม่มีน้ำมันแล้ว มันไม่ร้อน
มันลำอ่ะเมื่อกี้ เบื่อว่ะ ไม่มัวแต่ลำอยู่นั่นแหละ
ตรงนั้นก็จะเป็น
เหมือนจะมีอะไรไม่ไหม้นะ
สั่งของมาไม่ตรงปก
ขนมดอกบัวนะคะ
อามาจะกินเอง ใครท
หรือขนมฝักบัว
แป้งมันนมอีกเลย
ดอกจอก
พี่อย่าเพิ่งโพยพี่อย่าเพิ่งโพย พี่อย่าเพิ่งตาย
ข้ามมันได้ไหม มีใครข้ามมันได้ไหมเมื่อกี้มันยังจะต่อยกูเลย
โดยนะคะกลุ่มนักเรียนโรงเรียนบ้านดงมันนะคะ
มันจะไม่สุกมันสุกไม่ทันกินอันนี้ไป
ตำบลโคโคอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ใครสอนมึง
หมดคำจะพูดกับมันวะ
พี่นนท์ นี่แหละพี่นนท์นี้
มองเหมือนอยากท
กูว่ากูจะกินสองรอบแล้วนะกูยังไม่ได้แดกทั้งสองรอบ
พี่พอก่อน
กูดูเด็กมาสอนกู
เป็นการอนุรักษ์นะคะวัฒนธรรมประเพณีโบราณนะคะสอนให้เด็ก
คิดดูกูถืออย่างเงี้ยไปสองรอบอะกูยังไม่ได้แดกทั้งสองรอบอะ
นักเรียนทำขนมโบราณ
กูตีอีกคนนะกูบอกอย่าเพิ่ง
นอนนอนนอน
ไปรอ
ไม่รอมันเสด็จน้ำมันก่อนแล้วค่อยกิน
เอาไว้นะในพิธีแซนโดนตานะคะ บูชาบรรพบุรุษประจำปีนะคะ
อร่อยไหมขอชิมหน่อย
ซึ่งเป็นประเพณีโบราณนะคะ สืบทอดกันมาของชุมชนเชื้อสายเขมรนะคะ
ป้าชิมให้เขากินหน่อย
กลุ่มชาติพันธุ์เขมรโบราณ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ป้าชิมให้หน่อย พี่เจเน่ทำให้กินหน่อย ไป
ขอบคุณที่ชมคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะ
ไป
สวัสดีค่ะ
เรียกต่อเลย
ชิมให้หน่อยดิ
ต่อเลย ต่อได้
กูจะตายแล้วเนี่ย ขอชิมหน่อย
อันนี้ดอกโจก ขนมดอกโจกนะคะ
ไม่บอกกูว่าร้อน
ทำหลายๆชิ้นเลยพี่เล่
ขนมดอกโจก แล้วก็ขนม ฝักบัวนะคะ หรือขนมดอกบัว
เดี๋ยวต่อยเลย เฮ้ยน่าจะทำไก่นี้เนาะ อยากลองทำไก่ที่หวานเนี่ย อยากลองทำไก่
อะไรเป็นไร